ยกสามยกนี้ลุยเลยครับ ลุยเลยเอาจับเบี่ยงเททิ้งเลยครับ ดาวคาเล็ก ตอนนี้ก็กระชุ่มกระชวย ทีมมานี่ติวเข้มมาแล้วครับแม่เข่า โอ้ดาวคารก็เข่าดู ดาวเพชรก็เข่า ดาวเพชรก็เป็นมวยเข่าล้วนๆ เอาไปคนละดอก ออกไปคนละศอก เดินย่องย่องดาวคาเล็กมีเตะ จับ ล็อกแขน ตีได้ไหมสกาวเพชรดันเข้าเชือก ดาวคาเล็กตีเข่าขวาไปก่อน สกาวเพชรเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอศอกขวาดาวคาเล็กเพชรตีเข่าขวามา ดาวคาเล็กก็ตีเข่าขวาคืน เอา เข่าซ้ายไปดอกหนึ่งให้สกาวเพชรก่อนจาก เลือกยังไงเอ่ย อ้าวเข่าขวา พยายามจะจับพยายามจะล็อก หาจังหวะหาโอกาสตี ทั้งคู่อ้าวนี่ อย่าเผลออย่าหลุดอย่าหลวม ประเภทเข่าในล้วนๆ ของคู่อีก เดินย่องย่อง ขยับมาเลยสาดแข้งมา ดาวคาเล็กรวบ พยายามดันเข้าเชือก กดมาตี โอ้สกาวเพชรหมุนมาตีเข่าซ้ายคืนดาวคาเล็กก็ตีเข่าขวาดาวเพชรเข่าซ้าย ดาวเพชรเข่าขวา ดาวเพชรเข่าซ้ายกดคอโอ้โห ดูกันนี่ต่างฝ่ายต่างมีเข่าครับ เข่าแหลมๆขยับมา รวบล็อกมาดาวเพชรตีเข่า ดาวคาเล็กพยายามจะหมุนมาตีเข่าคืน อ้าวดาวเพชรแทงเข่าซ้ายดาวคาเล็กแทงเข่าขวาดาวเพชรแทงเข่าซ้าย อ้าวเข่าซ้ายไปครับดาวเพชร บ้านตาบอดดาวคาเล็กปั๊บปลัดมุมตีเข่าขวา2 เม็ดเลยโอ้โหหมดยก3ครับ ย้อนยุคจะชกตอนไหนครับราชศักดิ์วิสันเล็ก แจ้งให้ทราบด้วย ระวังกระจับกันด้วยครับระวังกระจับกันด้วย บางทีก็อาจจะไม่ตั้งใจครับบางครั้งบางทีมันก็ไปโดน การเตะและถีบไม่ฟาวแต่ก็ไม่ควรทำ เป็นการเตะถีบ ห้องเครื่อง ยกสี่ครับมาดูครับ ยกนี้ ดีที่เข่าใครจะดีกว่ากันนี่เอยงส่งมาแล้ว อ้าว อัดเข้าไป ตีเข้ามา ตีมาตีไปหมุนมาตี มา โอ้โห หาจังหวะตี เอาคนละเม็ดคนละดอก ตีหนักๆมา เหน็บซ้าย ล็อกของดาวคันเล็กไว้เลยครับ เดินต่อครับ ดาวคันเล็ก โดนแข้งของดาวเพชร มีหมัดยังคล่องไปครับ ล็อกแล้วดาวเพชรเหน็บดาวเพชรเข้าใกล้ มาคนละเม็ด ตีไปตีมา อ้าวตีแบบนี้ใครหมด ตีนี้ใครจะหมด ต่างคนต่างตีต่างคนต่างโดน โดนได้ยุบหรือเปล่าครับเอ้า ยุบพร้อมกันประสานแข้งขวาพร้อมกัน รวบดาวคาเล็กรวบหาเหลี่ยมอยู่ครับดาวเพชรตีก่อน นี่อ้าวหมดใบเลยครับ โอ้ หมดแล้วแทงเข่าซ้ายมาดาวเพชรเข่าซ้ายอีกดอกครับ เป็นมวยปอดใหญ่ครับเข่าในล้วนๆ ดาวคาเล็ก พยายามสาดแข้งติด เข่าอ้าวเพชรกดคอแล้วตีเข่าซ้ายดาวเพชรตีเข่าขวามา เข่าซ้ายดาวคาเล็กดันมาอ้าวบิดไม่ลงโอ้โห แข็งแรงทั้งคู่เลยครับ แข็งแรงทั้งคู่หมดยกครับหมดยกสี่ครับ หมดยกสี่ก่อนครับ ใครที่มาวาง500 บาทก็ฝากให้หลวงพ่อตุ้ยใส่ด้วยครับ ยกสุดท้ายครับ เหลืออีกเยอะ เสียงเชียร์ในดังกระหึ่มทีเดียวให้น้ำเงินเนี่ย
เตะคูไปเตะคูไปเลย เตะมันกลัวเลยอ่ะ เตะมันกลัวเลย จ่าแล้วจ่าแล้ว
กรรมการเอกที่นินทวีพร้อมนะครับรับใบคะแนน หวยออกที่ไหน ไปทางน้ำเงินครับสกาวเพชร โดยบุกเรวิยาครับมวยบ้านตะบอดบุกเรง ก็ เอาชนะไปครับ
มาทางนี้หันนี่
สกาวเพชรก็เป็นมวยเข่าครับ ปัญญา